ไอ ดี พี ครับ หรือเราเรียกว่าเป็น Individual Development Plan นะครับ ก็คือแผนพัฒนารายบุคคลตามชื่อเลยครับ แผนพัฒนารายบุคคลก็คือเรา ทำ roadmap หรือเราทำเส้นทางนะครับ ให้เฉพาะรายบุคคลนะฮะ เรามีพนักงานหนึ่งคนอ่าพนักงานคนนี้อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ เราก็ดูครับ และเขาต้องพัฒนา competency อะไรในตัวเขาบ้างอ่านะครับ เราก็ดูครับ คุณจะทำ ไอ ดี พี เป็นปีเดียวก็ได้ หรือเป็นหลายปีก็ได้แล้วแต่เราเรียกนะครับ ถ้าคุณทำปีเดียวกันอ่ะทำไปแค่ หนึ่ง ปี คุณก็ดูเขาว่าเขามี training need อะไร แล้วเราก็วางแผนเลยครับนะฮะว่าเขาจะพัฒนาสมรรถนะตัวไหน แต่ ไอ ดี พี เนี่ยถ้าจะให้มันสมบูรณ์นะครับ เราไม่ได้บอกแค่ว่าพัฒนาสมรรถนะอะไร แต่เราจะหยิบสมรรถนะตัวนั้นมาวางแผนการพัฒนาต่อครับ ว่าเขาจะพัฒนาด้วยรูปแบบไหน เช่นจะฝึกอบรมนะฮะฝึกอบรมก็เป็นหนึ่งรูปแบบที่จะพัฒนาได้ จะฝึกอบรมเขาควรจะฝึกหลักสูตรอะไรฝึก in-house ฝึกส่งไปข้างนอก เพราะว่าบาง competency ไม่ได้จัดภาพรวมทั้งองค์กร เราก็ส่งเข้าไปข้างนอก หรือฝึกแบบปัจจุบันเป็น virtual นะครับ หรือจะเป็น on-site หรือจะเป็นดู e-learning อ่าหรือทำ e-learning ก็ตามแต่นะครับอ่าเราก็จะเห็นแล้วแหละว่าแต่ละสมรรถนะเราจะพัฒนาด้วยรูปแบบไหน หรืออาจจะไม่ใช่เป็น training เลย จะเป็นลักษณะให้เขา take role นะครับในบทบาทที่เติบโตขึ้นเพื่อจะพัฒนา เช่น leadership ของเขา หรือพัฒนา supervisory skill นะครับ ก็แล้วแต่การออกแบบที่จะหยิบเครื่องมือไหนมาพัฒนาเขานะครับอ่ายังไม่พอถ้าจะ ไอ ดี พี ที่สมบูรณ์ เราก็ควรจะมีแผนที่ชัดเจนก็คือมีเรื่องงบประมาณ มีเรื่องไทม์ไลน์วันเวลาเดือนอาจจะไม่ต้อง fix นะครับอ่าเราก็มีเดือนมีความชัดเจนว่าจะทำในช่วงไหนอย่างไร เพื่อจะเห็นภาพทั้งหมดครับ คือถ้าเราทำ ไอ ดี พี แต่ละคนได้นะครับ อย่างชัดเจนทั้งองค์กร ตรงนี้แหละครับ มันจะทำให้เราสามารถวางแผนภาพใหญ่ทั้งองค์กรได้เห็นไหมครับมันจะเชื่อมไปถึงแผนพัฒนาทั้งองค์กร แล้วก็วางไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับ เพื่อแล้วก็เรื่องการใช้งบประมาณด้วยครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพทั้งเรื่องของการพัฒนาคน แล้วก็การวางแผนเรื่องงบประมาณ แล้วก็เรื่องของเวลาไปในทางเดียวกันเลยครับ